MHESI NEWS สรุปข่าวเด่น อว. ประจำสัปดาห์มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว. นำทีมคณะผู้บริหารกระทรวงอว. ลงพื้นที่รับฟังข้อเสนอแนะของประชาชนอำเภอนาแก ก่อนเข้าร่วมการประชุมครม.สัญจรจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 โดยช่วงเช้านะคะก็เดินทางไปยังสำนักงานเทศบาลตำบลนาแกอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม เพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจประชาชน พร้อมติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอว.ในการสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้ร่วมกันมอบผลงานนวัตกรรมโดรนเกษตร ให้กับวิทยาลัยการอาชีพนาแก เครื่องตรวจมวลกระดูกให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาแก ปุ๋ยอินทรีย์ลดตอซัง ผลิตภัณฑ์น้ำหมักออร์แกนิก เครื่องแปรรูปสมุนไพร และไก่สายพันธุ์สีโคตบูรณ์ให้กับผู้นำชุมชนด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้มอบถุงบำรุงชีพให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสจำนวน 50 ชุด ตลอดจนมอบของที่ระลึก อาทิ สเปรย์ยาน้ำกันยุง ยาหม่องน้ำสูตรวส ยาสีฟันสมุนไพร ไมโครไคโตซาน และพอลิเมอร์ดูดซึมน้ำสูง รวมไปถึงชุดตรวจพยาธิใบไม้ในตับแบบรวดเร็ว ตะเกียบไม้ไผ่และถุงผ้าขาวม้า ดินปลูกหนองหาน ยาแคปซูลฟ้าทลายโจร และยาแคปซูลขมิ้นชัน รวมทั้งมอบแว่นสายตาให้กับประชาชนจำนวน 700 ชิ้นอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว. เดินหน้าขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์จัดการแข่งขันวาดภาพ Thai Youth Street Art ระดับอุดมศึกษา ในหัวข้อ Dreams of Thailand พร้อมให้กำลังใจนักศึกษา 6 สถาบันที่เข้าประชันฝีมือที่สยามสแควร์ซอย 7 และส่งกำลังใจไปถึงทีมที่ร่วมแข่งขันทั่วประเทศกว่า 42 มหาวิทยาลัยด้วยค่ะการประกวดวาดภาพในโครงการ Thai Youth Street Art การประกวดศิลปะสตรีทอาร์ตระดับประเทศระดับอุดมศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีจุดประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชน นักเรียน และนิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศ ได้ร่วมชื่นชมในศิลปะ และแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านการวาดภาพบนกำแพงในพื้นที่สำคัญ ทั้งในสถานศึกษาและแหล่งท่องเที่ยวหลัก เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการสร้างแลนด์มาร์คศิลปะ ที่สะท้อนถึงความฝัน อัตลักษณ์ และความงดงามของประเทศไทยผ่านศิลปะร่วมสมัยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ กระทรวงอว.โดยสวทช.ผนึกกำลังกับกรมควบคุมโรครับมือเมอร์สคอฟโรคระบาดข้ามพรมแดน ให้บริการกับพี่น้องชาวมุสลิม ที่จะเดินทางไปแสวงบุญในพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรค และการดูแลสุขภาพของผู้เดินทางไปแสวงบุญและประกอบพิธีฮัจญ์ค่ะ
โดยแพลตฟอร์ม DDC Care สำหรับเฝ้าระวังโรคติดต่อนะคะ
เริ่มพัฒนาขึ้นมาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงปลายปี 2562 ต่อมานะคะ เมื่อสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลงนะคะ ทีมวิจัยและบุคลากรทางสาธารณสุข ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้สามารถเฝ้าระวังโรคเมอร์สคอฟหรือว่าโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลางสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมไทยที่จะเดินทางไปแสวงบุญและประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นประจำทุกปีค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ กระทรวงอวแถลงข่าวจัดงานอว Job Fair 2025 งาน Job Fair ที่จัดโดยกระทรวงอว ซึ่งมีตำแหน่งงานรวมกว่า 100,000 ตำแหน่ง จากบริษัทชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งภายในงานนะคะ นอกจากจะมีการรวบรวมตำแหน่งงานครอบคลุมในทุกอุตสาหกรรมแล้ว ยังมีการแนะนำคอร์ส Upskill Reskill และ New Skill จากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังมีกิจกรรมสัมมนาและเวิร์กช็อปอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำการเขียนเรซูเม่ให้โดนใจ HR รวมไปถึงการปรับบุคลิกภาพ เสริมความมั่นใจก่อนไปสัมภาษณ์งานอีกด้วยนะคะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้างานได้ฟรี โดยวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ จะจัดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา และวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะ จะจัดตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหางาน หรือต้องการรับฟังคำแนะนำเรื่องอาชีพ ห้ามพลาดเลยนะคะ และนี่คือข่าวเด่นอวจาก MHESI NEWS ค่ะ